โตแล้วผัดไทย ชวนพี่ออเดอร์เล่นตลอดเลย โตเป็นสาวแล้ว <laughs> เขาไม่อยากเล่นก็ชวนเขาเล่น เนี่ย ไปกวนพี่ตลอดเลย <laughs> หน้าตาเอาเรื่องมาก จัดการเลยออเดอร์ จัดการผัดไทยเลย <laughs> มันก่อกวนตอนนอนดีนัก จัดการมาเลย <laughs> เขาหนีไปแล้ว อ้ายเขาหนีแล้วผัดไทย ผัดไทยนี่สีเริ่มเหมือนวิลเลียมนะคะ สีจะเริ่มเข้มขึ้น ไปแล้ว